สวยมากๆเลยนะครับ สาวใหม่ดาวิกาโฮเน่อัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้เนี่ย โอ้ยสวยสุดๆ คือสาวใหม่ดาวิกาเนี่ยโพสต์นี้นะอัพรูปลง ไอ จี ทั้งหมด สาม รูปคือแต่งตัวได้สวยมากๆ แถมเครื่องหน้าเครื่องผมการแต่งกายทุกอย่างคือลงตัวสุดๆ ยืนสวยยืนแจกความสวยถ่ายรูปอยู่บนตึกสูงเหมือนคนรวยสุดๆ คือแบบสวยอะสำหรับโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับ เจ้าตัวเนี่ยยังให้แคปชั่นเป็นอีโมจิหัวใจหนึ่งดวงด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราไปส่องข้อความคอมเมนต์หรือข้อความแสดงความคิดเห็นจากเหล่าแฟนคลับกันบ้างดีกว่า ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะแม่ คือสาวใหม่โพสต์นี้คือสวยขนาดนี้เนี่ย ก็มีแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็น สวยจึ้ง สวยมาก หุ่นเพียวลม สวยมาก หุ่นสาวจีน สวยมาก อย่างกับหุ่นปั้น นอกจากนั้นนะครับยังมีแคปชั่น เอ้ยแคปชั่นสิ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย คือแบบเลิศก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวใหม่ดาวิกานะครับ เรียกได้ว่าสวยจริงๆจ้า บาย